ที่พาร์คพารากอนชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอน นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดงาน Royal Project Gastronomy Festival สองพันยี่สิบสี่ at Siam Paragon ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Vitality Life of Superfood ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบ ห้าสิบห้า ปี มูลนิธิโครงการหลวง โดยมีการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิที่มีคุณค่าสารอาหาร และช่วยเสริมพลังงานให้กับร่างกาย อาทิข้าวกล้องดอยผสมคีนัว น้ำมันงาดำสกัดเย็น เครื่องดื่มสมุนไพร สตรอเบอรี่พันแปดสิบ ผักสลัด ไม้ดอกไม้ประดับ ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชง อาทิเสื้อผ้ารองเท้า ร่วมทำเวิร์กช็อปทำยาดมสมุนไพร พิมเสนน้ำและน้ำอบไทย โดยจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ณ พาร์คพารากอนชั้น M ส่วนที่กูเม่มาร์เก็ตชั้น G สยามพารากอน ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ มกราคมนี้